อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าเป็นไงกันบ้าง คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน แม่ เช้าที่แจ่มใส ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้าสิบเอ็ดนะครับ จะไปทำอะไรกันดี นี่ผมก็ได้มาเล่นคร่าวๆแล้วนะเซิร์ฟนี้ มีปูนมีอะไรแล้วแหละ ผมว่าผมจะไปตกปลานะ แป๊บนึงผมขอเบิกรถก่อน เบิกรถไปตกปลาดีกว่า ก่อนที่เราจะไปตกปลานะก็ต้องมีอุปกรณ์กันก่อนนะ ซื้อกัน ต้อง ต้องไปซื้อกันนะทุกคน ไม่ใช่ตกปลาดิ ตกกุ้ง เออ ตกกุ้งกับไอ้เหี้ยนี่ตู้รถลืม นี่ร้านค้าอยู่ตรงนี้ ซื้อเลย มันซื้อเลยหกร้อยเลยเหรอ เอาสัก สองเอาสักสองร้อย เอาสักสองร้อยก่อนแล้วกัน นี่ มันอยู่ตรงไหนวะ ตกกุ้งเนี่ย ตรงนี้ปะ ฟิชชิ่งชิม น่าจะตรงนี้ ไป ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่าคิดอยู่ว่าจะไปเซิร์ฟไหนดี ก็ขอขอบคุณทุกเม้นต์เลยนะ ที่ให้กำลังใจกันเข้ามานะครับ ผมอ่านและชื่นใจจัด ขอบคุณจริงๆนะครับ จริงๆผมก็อยากจะไอ้นี่ด้วยนะ อะไรวะ ไปปลูกผักด้วย แต่ว่ามันค่อนข้างใช้เวลานานนะ ผมก็ได้ไปลองมาหมดแล้วนะว่าไหนปลูกได้ บ้าง จริงๆมันก็ ผมมีเมล็ดในตัวอยู่นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บนึง แล้วขอขับรถก่อน ทำไมพี่ชายคนนี้เขาเอาสเก็ตบอร์ดมาวะ อืมอ่ะผมต้องเอาอะไรเข้าตัวนะ อย่าบอกนะผมไม่ได้ซื้อมา ชิบหาย โอ้ผมน่าขับรถไปซื้อใหม่ น่าจะไม่ได้กดยืนยันดูทรงละใช่แล้วครับผมไม่ได้กดยืนยันตอนเลือกเสร็จ โนไปหาร้านค้าใกล้ๆแถวนี้ก่อน ตรงไหนใกล้ๆบ้างวะเนี่ยตรงเนี้ย ใกล้สุดก็น่าจะตรงนี้ละมั้งทุกคน พี่ชายจะไปไหน ไปผมดีกว่า
ส่งผมพาวหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ พาวอยู่ไหนวะ พาวนี่ ไม้ที่นี่ขึ้นยากไหมอ่ะ
ก็ ตอนนี้ไม่น่ายากแล้วนะพี่
มันการันตีกี่เอ็มอะพี่คิดว่า
น่าจะประมาณยี่สิบสามสิบเลย
โอ้โห เฮีย แพงนะเอาเรื่อง
ผมครับ
ครับ ไปดีกว่าครับทุกคนได้เวลากลับไปทำภารกิจแล้วแล้ว นี่ ถึงตกกุ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวจอดรถไว้ตรงนี้ วี พี นี่มันจะตกออโต้ไหมอ่ะ นี้ผมก็ต้องกดเองหรือเปล่าผมไม่เคยตกเหมือนกัน นี่ไงเบ็ด ถ้าเบ็ดลากใส่ตัว แล้วก็เอาปลาไม่ต้องหรอ อ่ะกดสตาร์ท กด E เพื่อสตาร์ทต้องกดอะไรวะเฮ้ยกดนี่ว่ะ กด Y อย่างเงี้ย เอ เอฟ เค ไม่ได้ดิ โอ้เสียดายจัด C ระหว่างนี้ตกปลาไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้ตกเสร็จแล้วค่อยมาเจอกันอีกรอบ แน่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 เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปดูกันอะกดไลค์กันยัง ถ้ายังไม่กดอะกดด้วย กดติดตามยังอะยัง ก็กดให้ด้วย โอ้โห นี่เราตกปลาจนมืดเลยนี่หว่า ก็ตอนนี้ใกล้เสร็จกันแล้วนะ อันสุดท้ายแล้วเว้ย ไป ขายได้ ไปขายดีกว่า รัดเข็มขัดให้ปลอดภัย อุ้ย มันรู้สึกเหงาๆไงไม่รู้นะ ตอนเช้า เจ็ดโมง เจ็ดโมงกำลังจะครึ่ง เดี๋ยวต้องขับไปขาย แล้วผมทำอะไรต่อดีอะผมไม่รู้อะ อีโคมันอยู่ตรงไหนวะ อืม เดี๋ยวขับไปอีกก็ได้ ทางนี้มั้งฝั่งสเตเดียม นี่ถึงกันแล้ว ไม่ต้องไอ้นี่หรอกทุกคน จอดไว้ข้างหน้าเลย วิ่งไปขายดูว่าจะได้เท่าไหร่ สามหมื่นเก้านะครับ ล้อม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 แสนสามแล้วตอนนี้เงิน เงินในธนาคารผมอีกเท่าไหร่วะ อีกสามแสนสามนะ เป็นสี่แสนเก้าหรือเปล่าวะ คิดผิดหรือเปล่า จริงๆผมอยากได้มอเตอร์ไซค์นะ เดี๋ยวผมไปดูลานรถก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง ยังไม่ได้เข้ามาดูเลย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรถก่อน อันนี้มันไม่ทันใจ มันไม่เร็วเลยอะ นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนกัน มืดแล้วด้วย ตกปลาจนมืดเลยเมื่อกี้ เบิกรถก่อน อาร์ แปด Import จาก China ครับ โอ้ มีอาการ มีอาการ ลานรถอยู่นี่ ซื้อมอไซค์มาขับเล่นดีไหม หรือว่าจะซื้อรถโลเลย รถโลก็มีแจกแล้วอะผมไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรมาทำอะไรอะ กดดูก่อน จักรยาน มอเตอร์ไซค์ โห ทำไมมันแพงอย่างเงี้ย สี่แสนหกอะ น่าจะแรงนะ คันนี้ ถึงแพงได้ขนาดนี้ อาร์ สามสอง มีในที่บอกปะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับทุกคน อย่าไปเสียเวลาตรงนี้เลย ผมแค่มาดูรถ เดี๋ยวผมขอไปซ่อมรถก่อนนะ เดี๋ยว จะไปส่งจดหมายกัน อืม ซ่อมตรงไหนได้บ้างเนี่ย ไป เดี๋ยวไปส่งจดหมายดีกว่า นี่ ต้องซื้อหนังสือพิมพ์ ด้วยนะ มัน มันใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วทำไมฝนยังตกอยู่เลย ก็ช่วงนี้ฝนก็ตกนะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไงแต่ที่แถวแถวแถวนี้มันฝนตกบ่อยนะทุกคน ระวังเป็นไข้นะครับ ใครที่ชนคนที่ใช่ เล่นที่อะไรกันเนี่ย จดหมายขึ้นมา เราไล่ส่งทีละบ้านเลยนะทุกคน คุ้มอยู่นะงานนี้ โอ้ยกระตุกกระตุก มีบ้างนิดหน่อยนะครับ แบบมันค่อนข้างที่จะสวยครับ มันเลยโหลด โหลดไม่ค่อยจะทัน ไปกันเลยบ้านแรก บ้านหลังที่สอง เดี๋ยวไปบ้านหลังตรงนู้นก่อน แล้วค่อยวนขึ้นไปชั้นที่สอง อันนี้เขาเรียกหมู่บ้านคนรวยหรือเปล่าวะ ใช่ปะ จริงๆไม่ต้องขับขึ้นไปก็ได้นะ ปาเฉยๆก็ได้ ขึ้นทางไหนอะทางนี้เหรอ นี่ปาไปตรงนี้ มา บ้านที่แปดแล้วนะ บ้านหลังสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้ โอ้กระตุก รถไม่ต้องซ่อมแล้วมั้ง แรงอยู่ พอได้โหดอยู่นะ นี่ และนี่ก็คือช่วงเวลาที่ผมชอบที่สุดเลยนะ ตอนรับตังค์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ กดให้กันด้วยนะครับ ผมจะได้ไปถึง สองร้อยซับ แล้วนะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย